สวัสดีค่ะ พบกับน้องข้าว Suzuki APY นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้อง Celerio คันนี้เลย เป็นตัว GL ค่ะลูกค้าค่ะสีดำคันนี้แต่งตามใจลูกค้าเลย ลูกค้า request มาแบบนี้เราก็จัดให้เลย เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ก็เริ่มแรกเลยนะคะ อันนี้ก็ตรงกระโปรงหน้านี่คือเราติดสติกเกอร์เป็นแบบเคฟลาร์ให้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตรงไฟด้วยนะคะ เป็นสีใสๆแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่ก็ติดสติกเกอร์เพิ่มเช่นกันนะคะ เป็นสีส้มนะคะรถสีดำตัดกันบอกเลยว่าเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ แบบนี้เลย และล้อแม็กลูกค้าค่ะอยากจะบอกว่าลายนี้หายากมาก หาที่ไหนไม่มีเลยนะคะ ต้องสั่งเพิ่มนะคะ ก็ ทางร้านล้อแม็กก็สั่งเพิ่มให้น้องข้าวเลยนะคะ ก็ได้ลายนี้เลย เป็นลายเป็นแม็กเล่นะคะ ก็ตามนี้เลยเป็นขอบ 15 นะคะ ลูกค้าก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กนะคะเดิมๆจะเป็นขอบ 14 นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ติดกันสาดให้กับลูกค้าของเราด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้มีสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ ติดข้างตัวรถแบบนี้เลย สวยมากๆ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้าง ด้านในนะคะ ด้านในของเราขออนุญาตนั่งนะคะ เราติด ตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมนะคะ เป็นเบาะดำด้ายส้มนะคะ ซึ่งมันเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าเบาะของเรานุ่มและนั่งสบายมากๆเลยนะคะ และนี่อีกอย่างหนึ่งที่ติดเพิ่มให้ลูกค้าก็คือจอ Android นะคะ พร้อมกล้องบันทึกหน้ากล้องมองหลังนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้เลย บอกเลยว่าเข้ากับตัวรถมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ไฟแนนซ์คันนี้ลูกค้าน้องข้าววันเดียวผ่านเลยนะคะ เครดิตดีมาก บอกเลยว่าออกรถกับน้องข้าวไฟแนนซ์ผ่านง่าย วันเดียว2วันรู้ผลเลยนะคะ นี่ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ท่อ ความจริงอะมันจะมีท่อคู่หลอก ท่อหลอกอย่างนี้นะคะสองด้านแต่เนี้ยคือลูกค้าไม่เอานะคะ ก็เลยเอาออกแล้วก็ติดสติกเกอร์แทนเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมนะคะ ที่เราเปลี่ยนให้ถ้าลูกค้าแบบอยากใส่กลับเป็นเบาะเดิมก็สามารถเปลี่ยนอันนี้ได้เลยนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะใครนะคะที่อยากแต่งแบบนี้น้องข้าวจัดให้ได้เลยนะคะ ตามคำขอเลยนะคะ ก็แต่อยากจะบอกว่าตอนนี้สีดำรถเราหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือสีขาวกับสีเทาที่พร้อมส่งมอบนะคะใครที่กำลังมองหารถเล็กน่ารักกระทัดรัดอยู่นะคะ ก็แนะนำเป็นน้องเซเลริโอเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องข้าวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ